นอนตายตาหลับแล้วพี่แอนบอกขอบคุณแฟนใส่ใจ ขอบคุณค่ะเขาจำฉันได้
อ่ะแต่งตัวมาแมนหุ่นปานดาราโตแต่งตัวมาแมนหุ่นปานดาราโตซิปเปอร์หุ่นปาน
เดี๋ยวไปวันเกิดพี่เอแคร์เดี๋ยวสนุกกว่านี้ เดี๋ยวแอนจะแบบโอเค สนุกกว่านี้ก็คือน้ำไหลหมดตัวนะคะ
เป็นไงเหรอ
อ้าวเขาไม่เต้นท่าเดียว
ไม่ใช่พี่แนนทำอะไรอ่ะ
ก็ลืมพูดสิ
เต้นทำไมเต้นไปไหน
สอบค่ะวันนี้ฉันจะเข้าพื้นที่ลองเต้นลองเจอลองอะไรแบบหน้าเวที
ฮะ อย่าบอกนะว่าไปเจอพี่แอน
พี่แอนอรดีอยู่แล้ว DM ไปหาเขาค่ะดู
เอ้ยเลิศเกิน
แปะ ฉันซีกับพี่แอนอุ๊ยพูดไปด้วยว่าซี คือต้องบอกอย่างว่าชื่นชมพี่แอนแล้วก็ชื่นชมในผลงานของพี่แอนนะคะแล้วก็เคยร่วมงานกับพี่แอนมาแล้วหนึ่งครั้งก็เลยรู้สึกว่าโอ๊ยแบบวันเนี้ยลอง search ใน TikTok ไปมาเจอพี่แอนอรดีไปเล่นคอนเสิร์ตแก
ว้าย
ฉันก็รู้สึกว่าเฮ้ยหรือว่าเราจะไปเต้นหน้าเวที
อันไหนลองร้องให้ฟังก่อน
เพื่ออะไรยังไงอะไรใหม่ๆลืมพูดสิพูดสิพูดสิเงี้ยหรอแล้วเราต้องเต้นท่านี้ปะ
ลองให้ฟังก่อน
หรือไง
หยุดโอ๊ยแต่หนูไม่ไปนะร้อนเหงื่อเยอะเหม็นคนเยอะ
คือเธอเหม็นได้แต่ตัวฉันหอมสุดๆก็ฉันมีตัวช่วยดีๆอุ้ยแต่เราเข้าข่ายเลยเหรอโดยที่เราแบบไม่สวัสดีทุกคนเลยเหรอ
โอ๊ยทำไมอ่ะ เราสนิทกับทุกคนแล้ว
ไม่เอาสวัสดีก่อนสวัสดีนะคะทุกคนอยู่กับน้องแนนและดาวหนูและน้องนี่อีกแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้จะพาไปหมอลำซิ่งพี่แอนอยู่ในเปรียบเทียบอยู่ในหมอลำปะ
อ่า พี่แอนเป็นหมอลำ
ตื่นเต้นน่ะฉัน้รู้แค่ว่าเนี่ยจะเป็นการไปเที่ยวหมอลำครั้งแรกของดิฉัน
โอ เออ
แค่อยากแบบเคยเห็นในคลิปในเน็ตอะที่แบบเขาเต้นท่าเนี้ย
อุ๊ยเออมันต้องมีท่าเต้นหน้าห้านนะคะ
กันอยู่หน้าเวทีเขาเต้นหน้าเวทีอย่างเงี้ย
แล้วมีท่าไหนอีกพี่แดน
แล้วเขาก็ยกขาให้เพื่อนคนนึงจับขาแล้วเขาก็เด้าเด้าเด้ากันอย่างเงี้ย
เฮ้ยวันนี้พี่แดนจะมาทำท่านั้น
ฮะเลยเหรอ
ใช่วันนี้เรามี
แกจะจับขาฉันเลยใช่ไหม
เอาจับได้เต้นปะล่ะ
อ่ะมาจับแล้วก็เต้นมาจะปะกับคนพื้นที่แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นจะไปอะไรแบบนี้เจอคนเยอะที่งานที่ดูมาคือเป็นวัดหัวกระบือตรงพระรามสองนะคะก็จะเป็นงานวัดด้วยคนเยอะแยะมากมายตัวฉันก็ต้องหอมตัวฉันก็ต้องสะอาดตัวฉันก็ต้องเลิศ
อ่าได้ เออ โอ้ เออเพราะว่าปกติไปงานแบบเนี้ยคือคนเขาจะแน่นแล้วอากาศมันจะร้อนเฮ้ย เฮ้ย
ทำไม ใช้เลยก็นี่ไง
เลยเหรอพี่แอน
Cathy Doll ออกใหม่ล่าสุด Just Set Go
เออ
คือต้องบอกว่าหอมเย้ายวนยิ่งกว่าใคร
เอามาจะใช้ด้วยขอดูชัด
ก็บอกแล้วห้ามใช้กลิ่นเดียวกันกลิ่นนี้ห่วงมากหอมมากอ่ะมาพูดกันง่ายๆเต็มๆเลย นี่เลยค่ะ Jet Set Go นะคะ Eau de Parfum เองค่ะ มาเป็นเซตแบบนี้เลย มีทั้งโลชั่น น้ำหอม แล้วก็น้ำหอมแบบพกพาด้วย อย่างแนนนี่คือชอบตัวนี้มากเพราะไว้เติมระหว่างวัน เอาแบบว่าใครที่เพิ่งเจอใครที่เพิ่งสัมผัสเรานะต้องติดกลิ่นนี้ ต้องทักกลิ่นนี้เลยว่าหอมยวนชวนเซ็กซี่สุดๆ คือความหอมแบบซับซ้อนยังไงรู้ไหมความแบบน้ำผึ้งอะหยดลงมาผ่านดอกไม้สีขาวนานาชนิด มีดอกกันเนียดอกส้ม ดอกมะลิ แล้วตัดความหวานความเลี่ยนเนี่ย ด้วยกลิ่นส้มแมนดาริน แล้วก็มี blood orange นะคะ ตามด้วยพีชสดอีก เพิ่มความสดชื่นด้วยอย่างลงตัวแบบสุดๆ แล้วยังไม่หมดนะ เพราะเขาทิ้งท้ายแบบคือคาราเมลแล้วก็ชะเอมเทศคุณแม่ ผู้หญิงที่เปรี้ยวเสียวแซ่บเนี่ยนะคะ หรือว่าชอบปาร์ตี้กลางคืนนะคะกลิ่นนี้คือถูกต้องที่สุด โดยเฉพาะเซตนี้ลงตัวโลชั่นก่อน ตามด้วยน้ำหอม แล้วก็พกตัวนี้ด้วยตัวพกพาไว้แอบเติมซอกคอเผื่อใครมาดมเผื่อใครมาเซาะมาแซะเราเขาจะได้ติด แล้วก็ลืมเราไม่ลงว้ายแต่จริงๆ trick ของแนนนะคือแนนจะทาตัวโลชั่นก่อน เพราะว่าตัวเนี้ยไม่ใช่แค่ตัว perfume โลชั่นอย่างเดียวเขามีการบำรุงไปด้วยพอทาไปแล้ว อันนี้ข้างที่ทาข้างที่ไม่ทา เห็นไหมว่ามันจะมีความต่าง ฝั่งเนี้ยจะดูมีความเป็นประกาย Cathy Doll คิดมาแล้วว่าจริงๆแล้วไม่ใช่แค่ให้ความหอมอย่างเดียว แต่ต้องให้ความบำรุงผิวไปด้วยนะคะ มีส่วนผสมของวิตามินอ e ทำให้ผิวของเราอะชุ่มชื้น แล้วก็มีพวกวิตามินซีแล้วก็ arbutin ทำให้ผิวเรากระจ่างใสลดความหมองคล้ำนะถึงบอกไงว่าเวลาใช้แล้วอะนอกจากตัวโลชั่นบำรุงผิวแล้วอะเรายังได้ความหอมของตัวนี้มาอีกด้วย เขาเลยเป็นแบบที่สุดของที่สุดมากที่เปิดตัวมาของ Cathy Doll แล้วแบบคือตาตึงมากบอกเลยนะว่ากลิ่นนี้คือเคาะเขาทำมาได้ดีมาก ถ้าไปซื้อ counter brand ก็คือหลายบาท แต่อันนี้ก็คือมาในราคาที่จับต้องได้ง่ายมาก 259 บาท 150 ml คืออันนี้ทาก่อนนอนก็ได้ คือแนนไม่รู้เหมือนกันว่าคนอื่นเป็นไหม แต่แนนนะเป็น trick หนึ่งที่รู้สึกว่าถ้าเราตัวหอมแม้กระทั่งก่อนนอน มันเหมือนได้แบบอโรมาตัวเอง นี่ก็คือหนึ่งในเรื่องที่อยากจะบอกว่าผู้หญิงสวยๆจะแนะนำอุ๊ย ผู้หญิงสวยๆบอกตัวเองเป็นผู้หญิงสวยๆไปอีก แต่ก็ขอนิดนึงแล้วกันเนาะ อย่างแนนก็ได้ trick นี้มาจากพี่นัทเหมือนกัน อันนี้ก็ยกให้พี่นัทเป็นผู้หญิงสวยๆแล้วกันเนาะ อ่ะยายหยก confirm หน่อยว่าฉันเคยตัวเหม็นไหม
ไม่เคยพี่แนนตัวหอมมากแล้วก็สงสัยมาตลอดว่าอะไรจนวันนี้เพิ่งจะมาบอกทริคเนี่ย
ก็ต้องทาเวลาทาเนี่ยอย่างงกโลชั่นน่ะ
เออ
ทาไปเลยมัน
อุ้ยอยากได้พี่แนนแต่ต้นเดือนเงินเดือนหมดละ
200 กว่าบาทเธอ
โอ้ยมันก็แพง
ตอนนี้โปรค่ะ
หา
ปกติซื้อ 1 หลอดนะ 259 บาท แต่ถ้าตอนนี้ไปช้อปปิ้งที่วัตสันนะคะ ชิ้นต่อไปบาทเดียวเท่ากับว่าจ่ายเพียงแค่
อุ้ยถูกมาก
260 บาท ตกหลอดละ 130 บาทคุ้มเธอไปซื้อเลยที่วัตสันตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์นี้นะคะ รีบไปช้อปปิ้งกันค่ะ เพราะว่ากลิ่นนี้ confirm ใครได้ลองใช้แล้ว ใครได้ดมแล้วนะคะ กลับมาคอมเมนต์หน่อยค่ะว่าหอมละมุนยั่วเย้าแบบที่น้องแนนบอกหรือเปล่า เดี๋ยวขออนุญาตเติมน้ำหอมแล้วก็จะสอน trick ด้วยว่าต้องฉีดยังไง ขั้นแรกนะคะ เขาเป็น Eau de Parfum นะคะ ตัวนี้ขวดพกพาง่ายนะ ก็เวลาฉีดก็คือ ให้ฟุ้งๆอย่างนี้ บริเวณรอบตัวเรา อย่าลืมหลังคอ หลายคนชอบไม่ฉีดหลังคอ เอาเป็นว่าฉีดน้ำหอมเพิ่มเติมนะคะ ก็จะมีตรงซอกคอ ข้อมือ ฉีดแล้วไม่ต้องไปถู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 นะต้องนะ เพราะว่าตัวของหัวสเปรย์ของเคดี้ดอเขาอะคือฟุ้งกระจายไม่ต้องไปบี้บี้บี้น้องไม่ต้องเคล็ดลับสำคัญนะ คือถ้าเกิดเราไปเที่ยวกลางคืนใช่ปะฉีดขึ้นอย่างนี้หนึ่งที แล้วผมเราไปสลับอย่างนี
เอ้อ
คุณแม่นี่เคล็ดลับแบบสุดๆเลยนะ แล้วราคาคือเบามาก 30 ml นะคะ 450 บาท มีขายที่บิวเทียมแล้วก็ Eve and Boy นะคะ ส่วนนี้เลยขนาดจิ๋วน่ารักนะคะ 5 ml มีขายที่ Eve and Boy ค่ะ เพียงแค่ 59 บาทเท่านั้นเผื่อใครอยากเปิดใจลองทดลองใช้ก่อนได้นะคะ ถึงเวลาละ พี่แอนอรดีรอฉันละไป เอาละค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้เริ่มละเข้าซอยละ คือกว่าจะมาถึงคือรถติดช่ำมาก แต่ก็ไม่มีอะไรที่จะมาขัดขวางให้ฉันไม่เจอพี่แอนอรดีได้นะคะนานาส่งตัวแทนน้องๆฝึกงานไปซื้อโต๊ะเวลาเพราะว่าเราต้องรีบไปเอาโต๊ะหน้าสุดเพื่อให้พี่แอนเห็นหน้าสวยๆของเรานะคะ เจ๊เต้นโชว์พี่เขา แล้วก็คือค่าเข้า 160 บาท 1 โต๊ะนั่งได้ 4 ที่นะคะอะไรอย่างนี้ แล้วก็บังคับแอบเปิดแอลกอฮอล์เบาๆอะไรอย่างนี้ด้วย แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศข้างในนะคะ เอาล่ะตอนนี้ถึงแล้วนะคะ
เนี่ย
ว่าภายในงานก็จะมีของกินมาด้วยมีไก่มะระ
ทางวัดก็ ต้องเตรียมงานเยอะเตรียมงานเป็นเดือนเป็นอาจารย์มหรสพก็
มีผัดไทย ขนมจีนคือถูกต้อง
กลิ่นมันแบบ
ต้องหามหรสพที่คนรู้จักด้วย
กินขนมจีนยั่วเยามากฉันบอกแล้วฉันชอบกินขนมจีนงานวัดสุดๆ
เนี่ยถ้ามีงาน 3 วันบางทีมันไม่คุ้มนะโยมนะก็อย่างน้อยต้อง
แล้วก็มีน้ำอะไรอย่างงี้นะคะแล้วก็มีพระไหว้พระก่อนหนึ่งที
7 วันขึ้นไป
แต่ชุดฉันไม่เหมาะที่จะอยู่ใกล้
สมัยนี้เป็นอย่างนั้นจริงๆ
เดินผ่านๆละกัน
บางทีคนไม่เข้าใจว่าเอ้ยวัดหัวกระบือทำไมมีงานบ่อยนะก็
แต่ว่าเหมือนแบบเรารีบมาเกินไปปะคนยังไม่มาเลย
อยากให้ญาติโยมนั้นได้มีโอกาสทำบุญกันเรื่อยๆ
เพราะตอนนี้ไม่มีใคร
นะเราก็ค้าขายกันเรื่อยๆ
ต้องไปทางโน้นหรอ
อ๋อ
นะตามอัธยาศัยเลยทีเดียว
ไม่แต่อันเนี้ย
อันนี้คือพื้นที่
เดี๋ยวช่วงนี้
สวัสดีค่ะ
ก็ก่อนหน้านี้หลังจากปีที่ผ่าน
คนพื้นที่เกิน
อ๋อเขาบอกว่าในงานอ่ะ มีแบบปลาโป่งอะไรอย่างงี้ด้วยนะ
อ๋อไปเล่นเกมรอดีกว่า
อ่าได้ คือยังไงนะ
อยากข้ามค่ะเขาไม่เคยเขาบอกเด็กอย่างเดียว แต่หน้าพี่เขาอย่างเดียว แบบ แก่ แก่ไปอยู่ส่วนแก่
หรือ จบ
หนูหนัก45 บวก 4
<laughs> มาเราเล่นนี่แล้วกันชิงช้าสวรรค์
อันนี้เล่นได้ปะเนี่ย
เล่นได้ขึ้นได้
บอกไปว่าคิด
เดี๋ยวนะพี่แนนเปลี่ยนไป พี่แนนเปลี่ยนไป
ชิงช้าสวรรค์จ้ะ ใช่ หวานปะ
พี่แนนอยู่ไหน ใครกินพี่แนนไป
เล็งดีๆแล้วค่อยโยนนะช้าๆลูก
ว้าย
เข้าไปแล้วหนึ่งงานกระเป๋า
เข้าถังขยะ
สามห่วง50โยนได้ห่วงละตัวกันเลยเข้ารังไหนก็ได้เล่นไหนก็ได้มีรางวัล
ว้ายลงพื้น
ดีๆลูกเอาดีๆ
ใกล้ละ ทำดีๆทำดีๆ
เขาบอกทำดีๆอะ
สามห่วง 50เล็งดีๆแล้วค่อยโยนจ้ะเอา
ทำดีๆ
เอายากอยู่นะพี่แนนยากมากอันเนี้ย
มันยากเกินไปนะเว้ย
ได้จะโยนได้มือใครมีรางวัลสองห่วงก็มีรางวัลและเล็งดีๆ
มาพี่แนน
เล่นแล้วค่ะ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เข้าแล้ว
ให้ได้สามอันนะจะโม่เลยนะคะ
ว้าย
หยิบไว้เลยจ้ะแข็งแข็งไหม
เหนื่อย
ยากอันนี้ยากไม่เป็นไร
ยากเกินแต่เวลาได้หนึ่งอันกลับบ้านเอาแรกจ้า
เขาคือไดโนเสาร์นะลูก
<laughs> ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์นะลูก
คุณป้าถึงงงแรดแต่มันเหมือนจริงมันมีนอ
จิตใต้สำนึกหนูมันบอกมันคือแรด
ตักเอาไปเลยหนึ่งตัวปลายังไงก็ได้ไม่ให้มันติดไม่ติดเอาไปเลยหนึ่งตัว
เอาละเอามา
ไม่ติด เดี๋ยวฟังก่อนเวลาปลาจะไอเนี่ยที่พอให้
ให้ไม่ให้ติด
จับหัวจับหัวจับหัวแล้วประตู แต่นี้ไม่ใช่นะ จับหัวลูกดอกพอแล้วสะบัดข้อมือเบาๆเนี่ยหนึ่งตัวหันมือขึ้นนี้แล้วก็ตั้งมันนี้แล้วก็ล็อกไว้ งอมือมาสะบัด นั่นไงหนึ่งตัว ไม่ตักอย่างนี้ครับเอาตัวไหนก็ได้ตัวอะไรก็ได้
ได้แล้วหนึ่งตัว
เอาตัวไหนอะเลือกเลยเลือกเลยเอา นี่ผมให้อ่ะ ให้ดูว่าสวยไหม
อุตส่าห์ยิ้มรอแล้ว
เวิร์กเอ็น
ทำดีๆ โอ้ยปลาผม
ผมรู้แล้ว อยากได้ตุ๊กตาเดี๋ยวต้องปาโฟมไม่ปาตุ๊กตา
อันนี้
<laughs> พี่แนนทำได้ไหม
อ่ะอันนี้บ้านอะไรเนี่ย
เลิศแล้ว
เฮ้ย
เลิศแล้ว
เกินเบอร์
เลิศแล้วหนึ่งลูก
เจอหน่อย ปั๊บ
เหงา
จบละ ไปเอา
โอ้ยไม่โดนเฉียวหัวโยก
พี่หยกจะเข้าไปแล้ว
เหมือนจะโฟม จะโยกเหมือนโฟม
พี่หยกจะเข้าไปแล้ว เอา เกือบแล้ว ไหนพี่รัฐลองเอา แน่ ฮึบฮึบโอ้ย
เหนื่อย
จบละ
หมดตังค์ไปเนี่ยได้ตุ๊ก
ตายมาหนึ่งตัว
อืม
เอางี้นะ สนุกเกิน มึงต้องยิงตัวเนี้ย ให้หล่น200ตัว กูซื้อตัวนั้นให้มึงก็ได้ ป้าขายไหมจ๊ะตัวนั้นน่ะ เพื่อนอยากได้น้องจู่ใหญ่ ขายไหม คือทีมงานคุณภาพเกินช่วยกันเพื่อของขวัญให้รัฐ
เพื่อจู่เลยนะ
แล้วก็เธอยิงปืน
เออ ไป ว้า
แต่ตัวแต่ทั้งหมดกี่ตัว
ลอง
200
สรุปคอมเพลตเป็นใจได้นะคะ ได้มา
รอสอย
อยู่ตรงเนี้ยมาจะ2 ชั่วโมงได้หน่อย เดี๋ยวเราจะมาเจอพี่แอนนะคะ
ว่าอ่ะ
อีกนิดเดียวเท่านั้นพี่แอนจะขึ้นแล้ว รอแต่ทุ่มหนึ่งยัน4 ทุ่ม
คนเริ่มมา
คนมาแล้วจริงด้วย
คนมาแล้ว
รอยยิ้มประสานเสียงปรบมือต้อนรับ ศิลปินหมอลำเน็ตไอดอล จากเมืองดอกคูณเสียงแคน แอนอรดี
มายายแม็ก พี่แอนไหนพี่แอน
เขาจะต้องร้องไปก่อนท่อนหนึ่งแล้วเขาจะค่อยจะขึ้นจริง เพลงนี้จะเป็นเพลงเร็ว เห็นไหมล่ะเติงเติงเติงแล้ว เดี๋ยวจะเร็วแล้ว
อ๋อแบบบิว
บิวก่อน
อ๋อ ไว้มาแล้ว
เสียงหน่อยจ้า สวัสดีจ้าแอนอรดีจ้า สาวผู้ดีเมืองขอนแก่นแฟนอยู่สารคามค่ะ
เล่าหรืออวด
อวด
โอเค
จบไหม ก็อยากได้ยินไม่ใช่เหรอ
อันนี้อะไร อันนี้อะไร ไปไม่ได้
นอนตายตาหลับแล้วพี่แอนบอกขอบคุณแฟนใส่ใจ ขอบคุณค่ะเขาจำฉันได้
อ่ะแต่งตัวมาแมนหุ่นปานดาราโตแต่งตัวมาแมนหุ่นปานดาราโตซิมเมอร์หุ่นมา
ในช่วงแรกวันนี้กราบขอบพระคุณสำหรับทางด้านวัดหัวกระบือ
นี่
ศิลปิน
นี่เพิ่งช่วงแรก
ทุกตาแล้วก็รวมไปถึงพี่
ของพี่แอนอรดี
มอบความสุขสนานให้กับทุกท่านในเป็นครั้งที่สอง
ฉันได้มาหลังเวที
สวยยังสวยยังสวยแล้วแต่ตัวหอมมาก ตัวยังหอมอยู่
เดี๋ยวพี่แอนจะได้กลิ่นความหอมกูปะ
ได้อยู่แล้วฟุ้งขนาดนี้
สนุกมาก
พี่แอนมางานแบบ
คือมาดูเลยจริงๆคือแบบว่าดูใน TikTok ถ่ายไปแล้วเจอว่าพี่แอนจะมาเล่นก็เลยแบบว่าใกล้บ้านมาเลยอยากมาเจอ ใกล้บ้านค่ะใกล้บ้านคุณแม่
แถวนี้พอดี
ใช่ค่ะ
ใกล้ๆพี่นัทไหมคะหรือว่า
ไม่ใกล้คนละโยชน์ค่ะแต่ว่ามาได้ค่ะ
ใจ
จ้า
เป็นยังไงบ้าง
สนุกมากพอแบบปกติแล้วดูแต่ในเทปดูแต่แบบว่าในโซเชียล
ออกไหมฟังออกไหม
ออกบ้างไม่ออกบ้างแต่มันพูดเลยว่ารับรองมันมาก
เดี๋ยวไปวันเกิดพี่เอแคร์เดี๋ยวสนุกกว่านี้ เดี๋ยวแอนจะแบบ
โอเค
ปรับ
สนุกกว่านี้ก็คือน้ำไหลบนตัวนะคะ อันนี้สนุกมากแล้วนะคะ
ขอบคุณมากมากๆเลยพอดีตอนช่วงมาทีแรกก็คืองานวันเนี้ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยแหละค่ะแบบเดินเดินเข้ามาต้องเดินเข้ามาอะไรเงี้ยก็เลยจะแบบใช้เวลานิดนึง
ได้ไม่เป็นไรเลยค่ะแค่ได้มาเจอพี่แอนใกล้ๆก็ดีใจมากแล้ว
มากเลยค่ะตัวหอมมาก
อุ้ยพี่แอน
ตัวหอมมากที่สำคัญตัวหอมมากจริงๆ
ขอบคุณค่ะ เกิด
ได้มีโอกาสคุยกับพี่นัทแบบว่าแอนติดตามทั้งพี่นัททั้งน้องแนนนะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่พี่นัทก็แบบก็ friendly ค่ะเจอกันก็น่ารักตลก
ใช่พี่แอนน่ารักอ่ะ
โอ้ย ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่เอ็นดูแบบศิลปินบ้านๆ
โอ้ย สวยมากสุดๆขอบคุณค่ะขอถ่ายรูปคู่หนึ่ง
ได้เลย
อาจารย์พวกเราที่สมควรต้องกราบขออภัยทุกท่านไปด้วยอยากให้ทุกท่านมีความสุขแล้วก็มีรอยยิ้มเสียงหัวเราะ เก็บความทรง
คือมันเก็บกดหรือมันอะไรยังไงเนี่ย ไป มันเต้นกันยังไง จะเชื่อได้อย่างว่าให้เอาเสื้อผ้าพร้อมทิ้งเพราะว่ามันสนุกเกิน ไป
ฟังนะ อยู่หน้าประตูแต่ไม่ได้ออก
อยู่หน้าประตูไม่ออก
อยู่หน้าประตูแต่ไม่ได้ออก
มันเกินพี่แอนเล่นสนุกมาก
เนี่ยสนุกมาก
สนุกเกิน ไป ยังไงความสนุก
เหนื่อยมาก แต่เบลกระจูก่อน
โอเคไม่ลืมเนาะ
จูใหญ่ ไม่ลืม ไม่ลืมไม่ลืม
จูใหญ่กลับบ้านละ จูใหญ่ ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งนอน
โอ้เหนื่อยมากพี่แนน
เหนื่อยอะไรคะหนูเต้นกันเองค่ะ
คือจะบอกว่าตอนนี้ตัวเหนียวและเหม็นมาก
ตัวเหนียวไปอาบน้ำได้ค่ะกลับบ้านอาบน้ำแต่ถ้าตอนเนี้ยเหม็นนะดับได้เลยตอนนี้ค่ะเคที่ดอนี่เลย Jet Set Go ค่ะ perfume ได้เดี๋ยวนี้เลยทันที
โอ้ยแต่ขวดใหญ่อะมีขวดเล็กไหมอะแบบพกพาอะไรอย่างเงี้ยง่ายๆอุ้ย
ฉีด นี่ค่ะ ขนาดเล็ก59 บาท
เอ้ยน่ารักจัง
เอางี้เอาเป็นว่าฉีดหน่อยดับกลิ่นกันหน่อยนะคะทุกคนค่ะนี่ดู เอาหน่อยสภาพ
พี่รัฐเปียกปะขอฉีด
เติมหน่อย
5 ml แล้วกันเพราะว่าพกพาง่าย
ตรงนี้เขารู้
หอมมากคุณแม่
ก่อนขึ้น
แค่หยกฉีดอ่ะกลิ่นก็หอมถึงพี่แล้วว่า
กลิ่นฟุ้งเลยกลิ่นมันแบบเซ็กซี่อ่ะแบบสาวปาร์ตี้เหมาะกับเรา
จริง หอมมาก เอาละค่ะทุกคนตอนนี้ถึงบ้านเรียบร้อยอาบน้ำเสร็จแล้วก็ต้องลงนะคะตัวนี้เป็นโลชั่นนะคะของ Cathy Doll ค่ะเป็น Perfume Lotion เนาะกลิ่นที่แนนใช้เลยแล้วก็แบบชอบมากๆก็คือ Jet Set Go นะคะก็คือแบบดีมากๆหอมยั่วยาวแบบที่สุดของที่สุดก่อนนอนก็คือทาเหมือนกันอย่างที่แนนย้ำไปตั้งแต่ตอนต้นคลิปว่าแบบเป็นคนแบบชอบทาให้ตัวหอมๆก่อนนอนอะไรเงี้ยมันแบบผ่อนคลายชีวิตอะ ส่วนใครสนใจนะคะอยากได้โลชั่นน้ำหอม perfume ของ Cathy Doll นะคะหรือว่าจะเป็นน้ำหอมขวดก็ได้นะหรือจะเป็นขวดพกพาแบบนี้นะแกสามารถซื้อได้เลยค่ะตัวโลชั่นนะคะตอนนี้จัดโปรโมชั่นที่วัตสันนะซื้อ1ชิ้นชิ้นถัดไปบาทเดียวคือคุ้มมากจ่ายเพียงแค่260 บาทได้ถึง2หลอดตกหลอดละ130 บาทคุ้มแบบคุ้มแบบคุ้มสุดๆเลยส่วนตัวน้ำหอมเนี่ยแนนว่ามันก็เป็นสิ่งที่จำเป็นต้องมีเว้ยเพราะว่าแบบคือถ้าเราตัวหอมทุกอย่างมันดีมันจบมันผ่านแบบมันทำให้คนพูดถึงด้วยนะแล้วว่าวันนั้นเดินผ่านยายแนนอะตัวหอมมากเลยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าตาตึงดีหรือว่าบางทีเราก็แบบรู้สึก proud to be ขึ้นมานิดนึงว่าแบบพอคนมาชมว่าเธอทำไมตัวหอมจังไปทำอะไรมาอะไรอย่างงี้แล้วดูสวยขึ้นอีกอย่างนึงแล้วก็แนนรู้สึกว่าตัวกลิ่นนะคะตัวกลิ่นน้ำหอมมันจะทำให้เราเปลี่ยนเป็นบุคลิกในแต่นั้นๆด้วยนะเสริมสร้างความมั่นใจส่วนใครอยากทดลองใช้ก็ได้เลยขนาดเล็กนะคะมีขายที่ EVEANDBOY นะคะ59 บาทเท่านั้นแล้วก็แบบพกพาง่ายกลิ่นติดแน่นทนเหมือนกันเลยนะจ๊ะทั้งหมดนี้ฝาก Cathy Doll ไว้ในอ้อมใจด้วยค่ะกลิ่นที่แนนใช้คือ Jet Set Go นะคะขอตัวไปนอนก่อนเพราะตอนเนี้ย 2:00แล้ว กว่าจะแบบได้กลับบ้านกว่าจะได้อาบน้ำกว่าจะได้เป่าผมแล้วก็คืออยากจะบอกว่าแบบสุดๆของที่สุดความมันนะคะพี่แอนอรดีคือสุดมากแล้วก็เปิดประสบการณ์หมอลำของแนนมากเพราะว่าแบบแนนเคยไปดูหมอลำครั้งแรกเนาะก็คือที่งาน Big Mountain เนาะมันใหญ่มากแต่ว่าแบบอันนั้นก็เป็นแบบเหมือนระเบียบวาทศิลป์ใช่ไหมอลังการแล้วแต่ว่านั้นมันเป็นเหมือน feel กึ่ง festival อะไรนิดนึงใช่ปะแต่อันเนี้ยมันเหมือนเราเจาะจงมาเพื่อมาดูเขาอะไรอย่างงี้แล้วก็อิ่มอกอิ่มใจที่แบบพี่แอนแบบโหจำเราได้แล้วก็พูดถึงเราแบบอลังการมากเลยน่ารักมากเลยนอนหลับฝันดีแล้วค่ะคืนนี้ไปนอนก่อนนะบ๊ายบาย